Daddy เนี่ยเจอมามีที่ไหน
เจอกันที่ผับค่ะที่ดิสโก้พัทยา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจอกันที่บริษัททำงานที่กรุงเทพบริษัทชื่อบอกชื่อได้ไหม
ไม่ต้องบอกแต่ว่ามันไม่มีอยู่แล้วล่ะมันปิดไปแล้วล่ะเพราะว่ามัน
เออ อ่าปิดไปแล้ว
10 กว่าปีแล้วตอนแรกเนาะเคสอะไปสมัครงานเขาเรียกไปสัมภาษณ์ก็ไปสัมภาษณ์เก็บประสบการณ์เขาก็บอกว่างั้นวันจันทร์อะมาทำงานได้เลยนี่ก็โห โหอะไรอะจริงเหรอแบบคิดมันคิดในใจนะไม่ได้พูดกับเขานะเฮ้ยจริงเหรอบอกว่าก็บอกว่าโอเค thank you thank you เออทีก็เดินลงมาข้างล่างเนาะวันนั้นไปกับน้องสาวไปกับกวางกวางก็รออยู่ชั้นล่างน้องสาวกวาง เคสเคสบอกเคสเคส น่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ นั่งมองอยู่ตั้งนานตั้งแต่พี่อ่ะเดินขึ้นไปจนพี่เดินลงมาเลยนะ นี่ก็หันไปมองนี่ก็เฉยเฉย
อืม
เราก็พยักหน้าให้อย่างนี้เราก็ไม่ได้อะไรจำได้ไหมวันนั้นที่เห็นแม่แล้วรู้สึกยังไง
ก็อยู่กู ยิ้มให้ทุกคน <laughs> ยิ้มให้ทุกคนนี้ด้วยอ่าวันแรกก็ไม่รู้จักกันไม่รู้จักเป็นคนแบบไหนนิสัยดีไหมก็ไม่รู้
มันสับ มันสับ
ดีแบบนี้ก็
มันสับละเอียดยิบเลย
เนี่ยปกติทำแบบนี้
ฟันไม่ดีฟันไม่ดีเพิ่งไปถอนฟันมามันสับซะละเอียดยิบเลยโอ้ อะต่อต่อต่ออีทีนี้ก็ นี่ไงไอเนี้ยทำอยู่บริษัทเดียวกันแต่ว่าเขาทำคนละหน้าที่เขาทำเรื่อง import export
อืมอยู่ชั้นสาม
เนี่ย เขาอยู่ชั้น3บริษัทมี3ชั้นใช่ไหมชั้นแรกเป็นพนักงานพวก
สี่ชั้นบริษัทเป็นสี่ชั้น
สี่ชั้น
ชั้นสี่ก็บอสอยู่ชั้นสี่
เออเอออยู่ชั้น3บอสอยู่ชั้น4เออลืมชั้น2คือมีเราคนเดียว
อ่า
เออ ผีจะหลอกอะเอาจริงอะ
ก็ใช่แหละรู้พอมารู้เขากลัวปีไปหาถึงจะให้ไม่กลัวเออบอกว่าอยู่คนเดียวใช่ไหมกลัวไหมไม่ต้องกลัวเนี่ย ผมอยู่นี้
ไอ้นี่ก็เหมือนไม่มีงานทำนะชั้น3เนาะเออ อยู่เดินลงมาทุกวันนะตั้งแต่วันแรกเดินลงมาทุกวัน
กูชนนะ
Hello good morning อะไรนะ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เออมีอะไรช่วยไหม
พูดภาษาอังกฤษยังไม่เก่งตอนนั้นเอ้ยพูดภาษาไทยยังไม่เก่งตอนนั้นพูดก็ไม่ชัด
ทนนี้ก็ไม่เก่งไม่ใช่
นี่ ไอ้นี่ก็
<laughs> ตัวนี้ใช่เหรอ
พูดอะไรวะภาษาอังกฤษก็ไม่พูดแล้วพูดภาษากระแดะพูดภาษาไทยเนาะแล้วก็เราก็งงเนาะเขาลงมาเขาบอกว่าเคสไปกินข้าวเขาว่า
ถามว่ามีข้าวกินไหมก็ผมน่าสงสารนะนั่นก็ไม่มีอะไรกิน <laughs> เรียกมากินข้าวด้วยกันแล้วก็วิ่งมาเลยเนี่ยไม่ได้คิด
อย่าไป นะอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ไม่ได้คิดวิ่งมาเลย
ไอ้นี่ก็มาชวนกินข้าวไอ้นี่ก็ไม่อยากไปไงทุกคนพอลงไปรู้ไหมว่าเคสเจออะไรข้าวเขาน่ะข้าวที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาเยอะแยะน่ะ มีกล่องเดียว
พิเศษนะซื้อมาพิเศษ
แล้วเขาชวนแค่ลงไปกินข้าวเขาบอกว่าลงไปกินข้าวด้วยกันไหมซื้อข้าวมาเยอะแยะเลยว่าสัน
ใช่
เนี่ยเขาจำไม่ลืมเลยเขาจีบสาวแบบ
ดีนะดีนะ มีกล่องเดียวนะ เรียกมากินด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บอกว่าเป็นอยู่ด้วยกันแบบไหนอ่ะ
คือ อ๋อ เออ วันนั้นวันเสาร์อาทิตย์บริษัทอยู่เสาร์อาทิตย์ก็นอนอยู่ห้องเนาะทีนี้โทรศัพท์มันตึ้งขึ้นมาเปิดเข้าไปเอ้าสวัสดีครับใครวะพอคลิกเข้าไปดูรูปเอ้านี่บักนี่ วันนี้ทักมาเนาะเขาก็อะไรนะบอกว่า
ดีใจมากใช่ไหม
ชวนเขาชวนไปไหนวะพาราไดซ์เหรอ
ไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวอยู่พาราไดซ์มั้ง
เออไปสี่ก้อนตอนนั้นไปสี่ก้อนอ่ะไม่เป็นไร
พาฉันไปกินหมูกระทะ
ดีนะหมูกระทะ กินไม่อัน
แล้วคิดดูคนลดความอ้วนอะ แต่ก็ไปถามว่าไปไหมก็ไปโอ้ช่วงนั้นคือก็ไม่ได้คุยกับใครเนาะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพื่อนที่ทำงานเนาะก็ก็ไปแหละ ก็กินหมูกระทะกันก็ คือเคก็จำไม่ค่อยได้คือบอกตรงว่ามันเป็นเดทที่ไม่ค่อยประทับใจก็เลยไม่ค่อยจำ แต่หลังจากนั้นก็คุยกันเรื่อยๆเรื่อยๆก็สนิทกันทีนี้ยังไม่ได้คบกันนะทำงานที่นี่แต่พักอยู่นู่นอ่ะ
เออ
มันเหนื่อยนะอะไรเงี้ยผมก็อยู่ไกลผมก็อยู่ดินแดงเนาะ daddy อยู่ดินแดงเนาะตอนนั้น
อืม ดูดินแดงประตูน้ำ
แต่ว่าเขามีมอเตอร์ไซค์เนาะเขามีมอเตอร์ไซค์เขาก็ขับซิกแซกมาแป๊บเดียวเขาก็ถึงนี่เขาก็ถามว่าเรามาอยู่ด้วยกันไหม ชวนอยู่ด้วยกันเลยไม่จงไม่จีบอยู่ด้วยกันเลยบอกว่าชวนอยู่ด้วยกันไหม
อืม
นี่ก็อึ้ง
ก็พูดแบบนี้เลยได้ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
ก็คือมาอยู่ด้วยกันลองคบกันก่อนลองคบกันดูถ้ามันไปกันได้ก็ไปถ้าไปกันไม่ได้ก็ แยกกันอย่างนี้
อืม มาดูก่อน
ลองดูกันก่อน
ตอนนี้ก็ 12 ปีดูอยู่ยังดูอยู่ ยังไม่ชัวร์เลย
ไม่เสร็จแล้วต้องส้มตำวันเนี้ย
อยู่
ก็นั่นแหละก็เจอกันที่ทำงานค่ะไม่ได้ไปเจอกันที่ผับที่บาร์เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมากินส้มตำฝีมือคนอิหร่าน <laughs> จะกินได้หรือกินไม่ได้เดี๋ยวรู้กันแต่นี่อย่าตำแรงมากตำเบาๆอย่าเพิ่งตำหยุดหยุดไม่ต้องตำ ไม่ต้องตำไม่ต้องตำโอ้ย
จำเบาๆอยู่
ไม่ต้องตำบอกว่าไม่ต้องตำ
อืม
เขาให้ทุบทุบแค่พอแหลกเนี่ยแค่นี้พอ
ทำเองเสร็จไหมวันนี้
เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำอิหร่าน โอเค แต่ว่ามีส้มตำแล้วยังขาดน้ำได้ไปเอาอะไรแตงโมมากับน้ำแข็ง
โอเค
เชี ยร์
เฮ้ยเอาช้อนนั้นน่ะ
นะ
ช้อนนี้อร่อย
ไม่ได้อันนี้ช้อนประจำตำแหน่งมีคู่เดียว ห
อืมอร่อย ไม่เคยกินส้มตำอร่อยแบบนี้
หมดแล้วส้มตำ
อืม
เมื่อกี้คุย
เอาตับไก่ก็วันนี้ก็ไม่มีไม่ไข่
เขาย่างไม่ทันบอกมันเขาไม่ขายเขาย่างไม่ทัน เอาเนื้อไม่เอาเอากระดูก มันก็หวาน
ก็ให้กระดูก มันก็ให้กระดูก
ให้เรื่องอย่างนี้เรื่องอย่างนี้
อืม ตอนแรกไม่อะไรอ่ะไม่ได้กระดูก
อ่ะตัด นี่สู้อลิสไม่ได้แล้วเนี่ยอลิสเก่งกว่า
อันนี้ก็ตูดไก่เอา
หนังไก่
นางไก่
เนี่ย ตูดไก่เอ้ย หนังไก่เอ้ย คนอีหร่านไม่กิน แม่ลอกทิ้งหมด คือปกติร้านเขาก็ลอกมาแล้วแหละแต่ว่าแม่ก็มาลอกอีกทีหนึ่ง
อืม
คือเกลี้ยงเลย แล้วก็ตีนไก่ก็ไม่กินแต่ เมียไป ด้วยความที่ลูกสะใภ้อยากกินตีนไก่ แม่ก็ไปสรรหาเนาะ ไม่ได้มีทุกร้านนะมีเป็นบางร้านตีนไก่อะ เขาบอกว่าอะไรนะ
เวลาจะไปซื้อตีนไก่ก็อายด้วยนะ <laughs> ปกติไม่มีใครเอา
ตีนไก่อิหร่านนะใหญ่มาก อิ่มอ่ะ
ไก่ก็ตัวใหญ่อีร้าน
ไก่เขาตัวใหญ่
ไม่ว่าเห็นก็คนดีนะ ทำอะไรก็แม่นางกิน ไม่บอกว่าไม่ชอบดูไม่ดีไม่
แค่ตำส้มตำนะตำแตงเงี้ยนี่แหละมีแตง แม่ก็มากินด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย